สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม นะวันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับ ผม นักเรียนนายสิบตำรวจกิตษดิษฐ์ขอสวัสดิ์นะครับสังกัดหมู่1หมวด1กองร้อยที่3กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางครับ เลขที่13นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนพี่น้องๆนะครับใครที่มีความฝันนะฮะว่าอยากจะเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ทีนี้ วิชานี้นะครับเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจหัวใจประชาชน นั่นแหละฮะทุกน้องๆเข้าใจไหมครับว่าตำรวจหัวใจประชาชนเป็นยังไง นะครับทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็จะอยู่ในวังกันนะครับเอาไว้ คอยอารักขานะครับพิทักษ์ สัตว์นะครับหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าในเครือญาติของพระองค์นะครับผม พอปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตำรวจเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับไม่ได้พิทักษ์ว่าเพียงแต่กษัตริย์อย่างเดียวนะครับก็ มาเป็นพิทักษ์ประชาชนนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับถ้าไม่มีประชาชนก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงทุกวันนี้นะครับ ทีนี้ตำรวจหัวใจประชาชนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราก็ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นะครับ ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับหรือว่า Community Policing นะครับ คือตำรวจที่ทำงานร่วมกับประชาชน เพื่ออะไรทำไมเราต้องทำงานเพื่อกับประชาชนนะฮะเพื่อเราจะได้เนี่ยปกป้อง ประชาชนนะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือจากเรื่องของยาเสพติด นะฮะปัญหาเด็กแว้นนะครับ ปัญหาอาชญากรรม นะ พื้นที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับถ้าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะพื้นที่ใหญ่เนี่ยตำรวจ1คนเนี่ย ต้องดูแลประชาชนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเราก็ ดูว่า ตำรวจสน.หนึ่งมีประมาณกี่คนนะครับถ้าอย่างในกรุงเทพอย่างนี้1สน.เนี่ยจะมีคนเยอะนะอย่างสน.สมเด็จเจ้าพระยานะครับก็ราวๆ70กว่าคน 10-80 กว่าคนนะครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในสน.นะฮะ แล้วเขาเนี่ย นะครับต้องดูแลในพื้นที่ทั้งเขตนะครับน่าจะเป็นเขตยานนาวานะฮะ1คนเนี่ยดูแลประชาชนประมาณ400กว่าคนนะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะทีนี้เราจะดูแลยังไงให้ทั่วถึงนะครับพยายามดูแลยังไงให้ เข้าถึงประชาชนมากที่สุดเพื่อให้เกิด อาชญากรรม น้อยนะครับหรือว่าแทบไม่มีเลยนะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของปัญหาของยาเสพติด นะครับซึ่งเป็นปัญหาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับก็มีทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้เสพ นะแล้วก็กวดขัน วินัยจราจรนะครับแล้วก็กวดขันในเรื่องของ ยาเสพติดกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะฮะนี้ เราไปดูกันนะครับว่า ตำรวจผู้รับใช้ประชาชนเนี่ยหรือว่า Community Policing เนี่ย นะครับ หลักเนี่ยเรามีทั้งหมดอยู่ 3 อย่าง นะฮะอย่างแรกคือการเป็นพันธมิตร เราจะทำไงให้เราเป็นพันธมิตรนะครับ คือ 1 เราต้องเป็นพันธมิตรโดยที่การเข้าหาชุมชนนะเราต้องเข้าหาผู้นำชุมชนอย่างเช่น มีนายกอบต.นะฮะหรือว่าชุมชนนั้นเนี่ยเขาจะมีผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำทางศาสนานะครับเวลาเรามีปัญหาอะไร ขัดตรงไหนนะครับอยากรู้ว่าเอ๊ะบุคคลนั้นเนี่ยเขาเป็นใครนะครับเราก็สามารถที่จะไป พูดคุยไปสอบถามว่าเฮ้ยเขาเป็นใครเป็นคนหน้าไหนเนี่ย มาอยู่แถวนี้ได้ยังไงนะฮะมีประวัติเป็นยังไงบ้าง เราก็ไปสร้างสัมพันธ์กันไว้นะครับ อย่างเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นตำรวจหรือว่าเพิ่ง ออกไปใหม่ๆนะครับอันนี้อย่างงานแรกเนี่ยของพวกเราก็จะได้ไปเป็น191นะฮะก็คือไปอยู่กับพี่ๆสายตรวจเนาะ เพื่อเราจะได้รู้จักพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ย มีความคุ้นเคยไหมนะฮะเกี่ยวกับ ในเรื่องของพื้นที่นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับผู้คนชุมชนสถานที่ประมาณนี้ นะครับต่อไปก็คือ การศึกษาปัญหาชุมชนร่วมกัน นะครับหรือว่า problem solving นะครับผมอันนี้เนี่ยนะฮะปัญหาหลักๆเลยนะครับว่า ในชุมชนของเราเนี่ยมันมีปัญหาหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างเรื่องของยาเสพติด นะนี่เราก็ต้องมานั่งถกเถียงกันว่าเอ๊ะ ปัญหานี่มันเป็นปัญหาร่วมกันนะครับเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะฮะเรามีวิธีการจัดการแก้ปัญหายังไงเรียกเขามาคุยด้วยไหมนะฮะปรับเปลี่ยนการดูแลสอดส่องนะครับตามพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงหรือว่าในช่วงระยะเวลานะครับที่มัน เป็นช่วงเวลาที่เกิดอาชญากรรมนะครับเราอาจจะมีตั้งทีมเป็น ผู้นำชุมชนหมู่บ้านอาจจะไปช่วยกันตั้งทีมว่าเอ๊ะเป็นอาสาสมัครไหม นะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเข้ามาดูแลตามระยะเวลาหรือว่าสถานที่เกิดเหตุได้ นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะหน่วยงานให้เหมาะสมกับการทำงาน นี่เนี่ยผมพูดเลยนะครับว่าเป็นปัญหาหลักเลยนะครับว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลง นะหน่วยงานให้เหมาะสมกับการทำงานได้อย่างไรนะครับก็คือเราเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะหน้าที่เดียว นะครับเราต้องทำให้ได้หลากหลายหน้าที่นะอย่างบางคน นะมีความสามารถส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเป็นนายช่างได้ช่างไม้ ช่างไฟ นะช่าง ก่อสร้างนะครับหรือว่าช่างซ่อมช่างอิเล็กอะไรก็ตามเนี่ยถ้า ประชาชนเขามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ความรู้ของเราเนี่ย ช่วยเหลือได้ไม่ใช่ว่าในมุมมองเราจะต้องจับโจรนะเราจะต้องออกใบสั่งเราจะต้องไปกวดขันวินัยอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะฮะซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับของชุดอาสาสมัคร เป็นชุดอาสาสมัครตำรวจนะฮะ เดี๋ยวลองรับชมนะครับ
ที่วัดสามัคคีบรรพต ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ นายกิติพงศ์กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบได้เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมด้วยพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ นายสัชระเผือกประพันธ์ สสชลบุรีเขต 8 ท่านพระครูเกษมกิติโสพล ท่านพระอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตวัดบางเสร่นอก นายชัยวัฒน์อินอนง นายกเทศบาลตำบลบางเสร่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้นำชุมชนเข้าร่วมในพิธี พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้กล่าวว่า การทำ MOU โครงการชุมชนยั่งยืน เป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบำบัดตามหลัก CBTX ยุทธศาสตร์ชาติ ค้นหาปัญหา แก้ไขปัญหาติดตามช่วยเหลือ ฟื้นฟูสังคม ดำรงความเข้มแข็ง หลังเสร็จสิ้นโครงการดำเนินงานส่งมอบพื้นที่แล้วได้ประกาศเป็นชุมชนเข้มแข็งเพื่อความภาคภูมิใจของสังคม ชุมชน ให้ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบในหมู่บ้าน ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ในพื้นที่สัตหีบนั้นนำร่องที่เทศบาลตำบลบางเสร่เป็นตำบลแรก มีประชาชนจำนวนกว่า 12,000 คน โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ติดตามผลระยะเวลา 3 เดือนเพื่อนำกลุ่มผู้ติดสารเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ที่วัดสามัคคีบรรพต ตำบล
นะครับ อันนี้ก็ เป็น เกี่ยวกับในเรื่องของความร่วมมือนะครับ ก็คือลงนามสนธิสัญญากันเลยนะฮะทั้งในชุมชนนะครับโอ้โหมีหลากหลายหน่วยงานมากเลยนะฮะจากที่เห็นนะฮะโอ้โหทั้ง กระทรวงมหาดไทยนะครับโอ้โหทางตำรวจภูธรทหารพยาบาลนะฮะ คือมันต้องร่วมมือกันหลายๆภาคส่วนนะครับ แล้วก็ อย่างพูดถึงนะฮะเราเป็น อนาคตหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับเป็นอาชีพราชการเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเพียงอยู่ตำแหน่งเดียวนะฮะเราก็ต้องทำ หลากหลายตำแหน่งนะฮะต้องช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาหลักๆในชุมชนนะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหายาเสพติดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องลงมือช่วยกันนะฮะหลากหลาย ไปนะครับเราไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับตำรวจชุมชนสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขามีการทำงานกันยังไงนะฮะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ลองไปดูกันเลยครับ นะฮะจากที่เห็นนะครับ
และขอความต่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลกัน
เขาก็กำลังประกาศนะฮะเป็นสภ.
ซึ่งแสดงออกผ่านช่องทางโทรศัพท์หรือสื่อออนไลน์
เชียงใหม่นะฮะเกี่ยวกับ
นอกจากนี้ตำรวจภูธรภาค 5ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าการชุมนุมการมั่วสุม
ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโควิดนะครับ นี่คือเราเอารถกระบะ นะฮะรถวิบวับ
หรือการรวมกลุ่มการเล่นน้ำสงกรานต์การสังสรรค์ที่มีคนจำนวนมากถือเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคอันเป็นความผิดตามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินโทษจำคุกบ่เกิน 2 ปีหรือปรับบ่เกิน
มาประกาศนะฮะ Social Distancing นะครับผม เห็นไหมฮะ
40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็มีความผิดด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
อยู่บ้าน เชื้อเพื่อชาติลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป
มีผู้ใดที่กระทำผิดนะครับ
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากตำรวจภูธรภาค 5
นะครับ ที่เห็นนะครับก็มีตำรวจนะฮะโอ้โหทั้งผู้เล็กผู้น้อยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันนะครับที่จะรณรงค์เกี่ยวกับในเรื่องของโควิด -19 แบบนี้นะฮะต้อง เป็น เรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานในหน้าที่เพียงอย่างเดียวนะครับก็ยังมีหน้าที่ที่ให้ความรู้นะครับประชาสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของยุคโควิด -19 แบบนี้นะครับ เอาละครับนี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าผมอธิบายแล้ว ไม่ได้ตรงตามหลักเกณฑ์อะไรมากมายนะครับผมมองว่า วิชา หลักการสื่อสารนะครับชุมชนสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันต้องมาจากในองค์ความรู้นะฮะจากทฤษฎีนะครับว่าเราเนี่ยมีวิธีการยังไงนะครับให้เราเนี่ยเข้าถึงประชาชนได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ประชาชนยอมรับนะฮะช่วยกันดูแลชุมชนของเราให้เป็นชุมชนที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับประเด็นของมันก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปภาพหนึ่งนะครับที่ตำรวจชุมชนนะฮะจังหวัดยะลานะครับนำร่องนะฮะในพื้นที่โครงการนะครับอาสาสมัครชุมชนนะครับทำเพื่อประชาชนนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝาก ไว้ว่าขอให้ทุกท่านเนี่ย นะฮะ ช่วยเหลือกันนะครับในยุคโควิดแบบนี้นะอะไรที่ แบ่งเบากันได้นะครับลดความเห็นแก่ตัวหรือว่าช่วยเหลือกันได้แล้วก็ช่วยกันไว้ก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านมีสติเยอะๆนะครับก็ขอบคุณ ท่าน อาจารย์ด้วยนะครับที่ ให้กับผมเข้ามา present ในนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับผม